สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สารเสริมฤทธิ์สังเคราะห์ หรือที่เรียกว่า adjuvant นะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันเวลาเราฉีดวัคซีนกัน จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ย ดูเหมือนว่าแค่ให้แอนติเจนอย่างเดียวมันไม่พอใช่ไหมครับ ต้องมีเหมือนสัญญาณอันตรายด้วย
ใช่ค่ะ สัญญาณอันตรายหรือ adjuvant ที่ว่าเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะคุ้นเคยกับตัวดั้งเดิมอย่างอะลัมที่เป็นเกลืออลูมิเนียม ใช้กันมานานมาก แต่ว่าตอนนี้นี่เรากำลังก้าวไปอีกขั้นแล้วค่ะ คือยุคของออกแบบสารสังเคราะห์ขึ้นมาเลย ที่มันทำงานได้แม่นยำมากๆค่ะ เหมือนแบบว่ามีรีโมทสั่งการระบบภูมิคุ้มกันได้เฉพาะจุดเลย
อืม น่าสนใจมากครับ แล้วความแตกต่างหลักๆ เลย ระหว่างอลัมแบบเดิมๆ กับสารยุคใหม่ที่ออกแบบได้เนี่ย มันอยู่ตรงไหนครับ
คืออย่างนี้ค่ะ alum เนี่ยหลักการทำงานของมันจะคล้ายๆสร้างเป็น คลังเก็บแอนติเจนไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยออกมา กระตุ้นแบบอาจจะเรียกว่าระคายเคืองเล็กน้อยเพื่อเรียกเซลล์ภูมิคุ้มกันเข้ามา
อ๋อ ครับครับ
แต่ข้อจำกัดของมันก็คือ ส่วนใหญ่มันจะเก่งเรื่องกระตุ้นการสร้างแอนติบอดีเป็นหลัก
เน้นแอนติบอดี
ใช่ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องการกระตุ้น T เซลล์ซึ่งสำคัญมากๆสำหรับการต่อสู้กับเชื้อโรคที่ซ่อนในเซลล์ อย่างไวรัส หรือแม้แต่มะเร็ง
ครับ T เซลล์นี่สำคัญกับพวกไวรัสมะเร็ง
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะพวก killer T cells ที่ต้องไปจัดการเซลล์ติดเชื้อโดยตรง ซึ่งอลัมกระตุ้นตรงนี้ได้ไม่ดีนัก นี่เลยเป็นจุดที่นักวิทยาศาสตร์รู้สึกว่าเราต้องการอะไรที่มันแม่นยำกว่านั้นนะคะ ต้องการสั่งได้เลยว่าจะเอากระบวนการตอบสนองแบบไหน
เข้าใจแล้วครับ จากเดิมที่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยดังๆ กว้างๆ ก็เปลี่ยนมาเป็นเหมือน รีโมทคอนโทรลที่กดสั่งได้เฉพาะจุดเลย และเอาไอ้ปุ่มที่ว่าเนี่ยครับ มันมีแบบไหนบ้างที่น่าสนใจในสารยุคใหม่ๆครับ
มีหลายกลุ่มที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ กลุ่มแรกที่เด่น ๆ เลยก็คือ TLR agonist ค่ะ พวกนี้ทำงานโดยการเลียนแบบลายเซ็นโมเลกุลของเชื้อโรคเลยค่ะ
ลายเซ็นโมเลกุล
ใช่ค่ะ มันคือรูปแบบโมเลกุลที่แบบว่าพบได้ทั่วไปบนเชื้อโรคแต่ละชนิด แล้วเซลล์ภูมิคุ้มกันเรามีตัวรับสัญญาณชื่อ Toll-like receptor หรือ TLR ไว้คอยตรวจจับ TLR นี่ก็มีหลายชนิดอีกนะคะ อย่าง TLR3 agonist เนี่ยก็จะเลียนแบบ RNA ของไวรัส เพื่อกระตุ้นการตอบสนองแบบต้านไวรัสที่เน้น T cell หรืออย่าง TLR9 agonist ก็จะเลียนแบบ DNA ของแบคทีเรีย เพื่อเน้นการกำจัดแบคทีเรีย แล้วก็สร้างแอนติบอดีค่ะ
อืม เหมือนรู้ว่าศัตรูหน้าตาแบบไหน ก็สร้างตัวล่อที่หน้าตาเหมือนกันไปกระตุ้นให้ระบบป้องกันเตรียมพร้อมรับมือได้ตรงจุด
ประมาณนั้นเลยค่ะ อีกกลุ่มที่สำคัญไม่แพ้กันคือ Sting Agonist ค่ะ
Sting
ใช่ค่ะ Sting หรือ Stimulator of Interferon Genes ระบบนี้จะทำงานลึกลงไปในเซลล์เลย หน้าที่ของมันคือตรวจจับ DNA แปลกปลอมที่อาจจะหลุดเข้ามาในไซโทพลาซึมของเซลล์ ซึ่งเป็นสัญญาณเลยว่าเซลล์อาจจะกำลังโดนบุกรุก
ครับเหมือนมีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้าน
ใช่ค่ะ พอ adjuvant ถูกกระตุ้นเนี่ย มันจะนำไปสู่การหลั่งสารสำคัญที่ชื่อ interferon ซึ่งเป็นการปลุกระบบภูมิคุ้มกันครั้งใหญ่เลยทำให้มันมีศักยภาพสูงมากสำหรับพวกวัคซีนมะเร็ง หรือวัคซีนต้านไวรัสที่แบบว่ารับมือยากๆนะคะ
โห ฟังดูมีประสิทธิภาพสูงมากครับ แล้วมีกลุ่มที่อาจจะมาจากธรรมชาติแต่เราเอามาปรับปรุงให้ดีขึ้นไหมครับ
อ๋อมีค่ะ มีตัวอย่างชัดๆเลยคือ saponins ค่ะ อย่างเช่น QS21
QS21
ค่ะ ตัวนี้จริงๆ สกัดมาจากเปลือกต้นสบู่ แต่ว่าผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์แล้วก็ปรับปรุงในห้องแลบ กลไกอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่จุดเด่นมากๆของมันเลยคือมันกระตุ้น killer T cells ได้ดีมาก ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า alum ทำไม่ค่อยได้
อ๋อ ตัวนี้เน้น Killer T cells ที่อลัมไม่ถนัด
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นส่วนประกอบสำคัญในวัคซีนป้องกันงูสวัดตัวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่มันก็มีฤทธิ์แรง การใช้งานก็อาจจะต้องระวังเรื่องผลข้างเคียงนิดนึง เลยต้องใช้คู่กับเทคโนโลยีระบบนำส่งสารอย่างพวกไลโปโซม เพื่อช่วยควบคุมการปลดปล่อยสารนะคะ
ครับครับ แสดงว่าต้องมีเทคโนโลยีอื่นมาช่วยเสริมด้วย ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย เหมือนเรากำลังเปลี่ยนจากการค้นพบสารโดยบังเอิญ มาสู่ยุคของการออกแบบการตอบสนองของภูมิคุ้มกันจริง ๆ เลยนะครับ แล้วหลักการในการออกแบบสารพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เราเข้าสู่ยุคของการออกแบบ adjuvant อย่างแท้จริงแล้ว หลักๆ เลยก็คือการใช้ความรู้ด้านเคมีแล้วก็ชีววิทยาสังเคราะห์ มาปรับแต่งโครงสร้างโมเลกุลค่ะ เพื่อให้มันจับกับตัวรับสัญญาณเป้าหมายได้ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพ หรือบางทีก็ปรับโครงสร้างเพื่อลดความเป็นพิษลง หรือมีเทคนิคอย่างการล่ามโซ่โมเลกุล adjuvant เข้ากับระบบนำส่ง เพื่อให้มันไปออกฤทธิ์ตรงจุดเป้าหมาย ลดผลกระทบต่อเซลล์อื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ
แล้วมีอะไรที่มันแบบว่าล้ำไปกว่าการปรับปรุงโมเลกุลเดี่ยวๆไหมครับ
มีค่ะ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปถึงขั้นสร้างเป็นโมเลกุลผสม หรือ Hybrid Adjuvant เลยค่ะ
โมเลกุลผสม
ใช่ค่ะ คือออกแบบให้โมเลกุลเดียวเนี่ยสามารถกระตุ้นตัวรับสัญญาณได้ 2 ชนิด หรืออาจจะมากกว่านั้น พร้อมๆกันเลย เช่น ปลายด้านหนึ่งกระตุ้น TLR อีกด้านหนึ่งกระตุ้น Sting อะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อ ในตัวเดียวเลย
ค่ะ เพื่อให้มันเกิดผลที่แบบว่าเสริมฤทธิ์กัน synergistic effect ทำให้กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้แรงขึ้นกว่าเดิมมาก ซึ่งปัจจุบันก็มีเครื่องมืออย่างพวกแบบจำลองคอมพิวเตอร์ หรือ AI เข้ามาช่วยในการออกแบบ แล้วก็คัดกรองโครงสร้างที่มีแววว่าจะให้ผลดีด้วยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ จากสารธรรมชาติง่ายๆ อย่างอลัมในวันนั้น กลายมาเป็นโมเลกุลสังเคราะห์ที่ออกแบบได้ละเอียดซับซ้อนขนาดนี้ แสดงว่า adjuvant ยุคใหม่นี้ไม่ใช่แค่ตัวช่วยเสริมธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่เป็นเหมือนวาทยากรที่คอยควบคุมวงออเคสตราของระบบภูมิคุ้มกันเลยนะครับเนี่ย
แม่นยำมากค่ะ คำนี้เห็นภาพเลย คือความสามารถในการสั่งการที่แม่นยำเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ ของวัคซีนประสิทธิภาพสูงในอนาคต แล้วมันก็นำเราไปสู่คำถามสำคัญถัดไปเลยค่ะว่า แล้วเราจะส่งทั้งแอนติเจน แล้วก็adjuvant อัจฉริยะพวกนี้เนี่ย ไปยังเซลล์เป้าหมายที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมพร้อม ๆ กันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็สำคัญมากจริง ๆ ครับว่าเทคโนโลยีระบบนำส่งสาร หรือ delivery system เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญแค่ไหน ในการช่วยให้ adjuvant ที่ออกแบบมาอย่างดีเนี่ยทำงานได้เต็มที่ แล้วก็ยังช่วยควบคุมผลข้างเคียงให้น้อยที่สุดด้วย คงเป็นเรื่องที่เราต้องมาติดตามเจาะลึกกันต่อในการสำรวจครั้งหน้านะครับ